สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับผม เจอกันอีกแล้วครับ พระเครื่องแบ่งปันครับผม วันนี้ก็ได้พระบ้านๆมาอีกหนึ่งชุดนะครับ มาชมกันครับ มีมาแบ่งปันกันนะครับผม มาชมกันนะครับ ก็มีวันนี้ก็มีเนื้อดินกับเนื้อผงนะครับ ดินเนื้อผง แล้วก็มีเนื้อผงจุ่มรักนะครับผมเป็นพระปิดตานะครับ เช่นเคยครับ FC นะครับ เจอกันนะครับในช่องทางนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับ <coughs> มาครับชมกันเลยเนาะไม่ให้เสียเวลานะครับ วันนี้เจอกันไวหน่อยนะครับ เจอกันช่วงหัวค่ำเนาะนะครับผม หลายท่านยังไม่นอนนะครับ เผื่อได้ชมพระกันนะครับ องค์แรกนะครับผมเป็นพิมพ์เส้นด้าย เส้นด้ายบางขุนพรหมกุเก่านะครับ นี่ พระสวยคมกริบเลยนะครับ องค์นี้นี่เป็นน้องๆฝากมานะครับ พระสวยมากเลยนะครับ ฟอร์มสวยเนื้อดีนะครับ องค์นี้เนี่ยนะฮะ EP ที่แล้วนี่ผมเปิดไป 90,000 นะครับ มีคนสวนราคาไว้ 60,000 เนาะนะครับ มีคนสวนราคาไว้ 60,000 นะครับ แต่ยังไม่จบนะครับ ก็บังเอิญวันนี้น้องเขาจะใช้เงินด่วนเนาะนะครับ ก็ลงราคามาให้จบง่ายๆเนาะนะครับ เอาไวๆนะครับ เอาไวๆวันนี้เปิดเท่าไหร่ดี เปิดสัก 50,000 แล้วกันเนาะ FC นะครับพระสวยมากเลยครับนี่ ผมดูค่อนข้างแท้นะครับ ใครดูแท้ลองดูนะครับ วันนี้เปิด 50,000 นะครับ ใครมีราคาในใจสวนมานะครับผมพอดีเจ้าของจะใช้เงินเนาะนะครับผม เอาด่วนๆเอาไวๆซื้อได้เท่าไหร่นี่ทักมาเลยครับนะฮะ เปิดราคากันไปแล้วนะอยู่ที่ท่านนะครับขอคนซื้อจริงนะครับไม่ต่อเล่นนะ ซื้อจริงๆนะครับวันนี้เปิด 50,000 นะครับพิเศษนะครับ ถ้าไม่จบวันนี้เดี๋ยวผมก็อาจจะคืนพระเข้าไปนะครับผม นะครับ เป็นพระที่เขาเก่าเก็บนะฮะตรงนี้นะครับเขาหวงนะครับค่อนข้างหวง ก่อนหน้านี้ก็มีคนให้หลายหมื่นนะเกือบแสนนะเขาไม่ได้ขายนะครับ นะครับถึงเวลาก็ต้องให้พระช่วยเนาะนะครับ นี่ครับพระสวยมากเลยชมเนื้อนะครับ FC นะครับ นะ พระเขา กอคาบกูออกไปแล้วเนาะนะครับเป็นกูเก่า นี่พระสวยคมชัดลึกขนาดได้หมดเลยครับ FC เนื้อดีน้ำหนักดีนะครับคือ เอาว่าไปทางแท้สูงนะครับตรงนี้นะครับผมว่านะส่วนตัวผมนะ นี่ เนี่ยยังมีคราบกุหน่อยๆนะครับ พระก็มีล้างมีใช้มาบ้างแต่ว่ายังสวยนะครับ FC นี่ เห็นไหมครับ ด้านข้างนี้เด็ดเลยครับ FC เห็นไหม คราบกุบางๆที่ยังเหลืออยู่นะครับตามขอบนะตามขอบนะครับ นี่ เห็นไหมครับ เนื้อก็โซนพระแท้ครับ FC นะครับ นี่ ใครที่เคยดูไว้อย่าช้านะครับใครที่เคยต่อไว้นะ วันนี้เขาดำราคาให้แล้วนะครับ เอาด่วนๆครับเอาไวๆนะครับ ไม่ต้องลีลากันเลยนะครับเอาไวๆ นี่ ขอคนใจถึงพึ่งได้นะครับราคานี้ไม่ประกันนะครับผม องค์นี้ถ้าประกันก็คุยกันหลายล้านนะครับ เส้นด้ายนิยมด้วยเส้นด้ายใหญ่นะครับ นี่ฮะพระคมสวยชัด เนื้อเด็ดมากเลยครับเนื้อสวยมากนี่ด้านหลังครับ FC ส่องให้ชม มีตรงนี้กระเทาะหน่อยนะครับเห็นเนื้อไหมครับ FC ผมว่าเนื้อแท้ดูง่ายนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ เด็ดจริงครับตรงนี้นะครับ ฟอร์มสวยเนื้อดีไม่ค่อยเจอครับเนื้ออย่างนี้นะครับ นี่ผมดูแท้นะครับนี่ใครดูแท้ก็จัดไปนะครับ โอกาสมาถึงแล้วนะใครที่เคยเห็นเคยชอบอยู่นะครับ ตอนนี้เจ้าของก็ดัมราคาให้แล้วนะครับเอาด่วนๆไวๆนะครับเปิด 50,000 ครับ FC แคปหน้าจอนะครับและทักมาขอรูปเพิ่มเติมตรงนี้มีรูปสตูสวยๆให้ด้วยนะครับสวยมากเลยรูปสตูยังกับองค์ดาราเลยครับ 50,000 ครับ FC นะครับแคปหน้าจอทักมาคุยนะครับ มาถึงองค์ถัดมานะครับ นี่วันนี้ผมได้พิมพ์ใหญ่มาหลายองค์เลยครับ FC อยากนำเสนอนะครับ จริงๆอยากขยักไว้ EP อื่นเนาะนะครับ แต่ได้มาแล้วก็เนาะไม่อยากขยัก นี่นำเสนอกันเลยนะครับพิมพ์ใหญ่สวยมากฟอร์มสวยเนื้อหนึกนุ่มนะครับตรงนี้นะครับดูหลังอะหลังสวยมากเลยครับ FC นี่ ฟอร์มดีพระคมชัดดี นี่ โอ้โหดูฮะเกรดนี่พิ้วเลยครับ ดูเนื้อนะครับ เด็ดเลยนะครับ FC หนึกนุ่มนะครับองค์นี้เป็นโซนหนึกนุ่มเนาะแก่ผง ถ้าแก่ผงก็จะหนึกนุ่มนะครับ เห็นไหลไหมครับนี่ไหลกิ่วๆนะฮะเห็นไหมครับ ตามสไตล์สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ นี่ฮะฐานชั้นแรกกับหัวเข่าจะเชิดขึ้นไหมฮะฐานชั้นแรกก็เบี่ยงลงนะครับหัวเข่าเชิดขึ้นนะครับ พิมพ์แบบนี้ดีจังนะครับไม่ค่อยเจอนะครับ FC อันนี้ถือว่าข้าวพิมพ์นะครับผมลึกด้วยครับ ถือว่าจัดว่าเป็นภาพพิมพ์สวยนะครับ นี่ ตรงนี้ผมพยายามล้างและล้างไม่ออกนะครับนี่ลงแปรงก็ยังไม่ออกตรงนี้นะ คราบความเก่านะครับ เก่าเก็บเก่าใช้นะครับ ปึ๊กเลยครับกินเข้าไปเนื้อพวกนี้นะ นี่พระเนื้อสวยนะฟอร์มสุกฟอร์มสวยฟอร์มถูกพิมพ์หมดเลยครับ FC นี่บางทีเวลาเราต้องการเนี่ยมันเดินไม่เจอนะ เนี่ยอันนี้พระบ้านนะครับผม นี่ ที่มาดีนะครับ นี่ ชมด้านข้างครับ พระแบบนี้เดินตามสนามไม่ค่อยเจอหรอกครับ FC ถ้าเจอก็ซื้อไม่ได้นะครับ เจ้าของเปิดหูดับเลยนะเปิดเป็นล้านแน่อย่างเงี้ยนะครับ หวงกันตายเลยนะครับพระพิมพ์เขาสะดุดตานะครับดูเนื้อนะครับ เป็นเปลือกเป็นชั้นเลยครับ FC เห็นไหม องค์นี้จริงๆดูผมดูเป็นพิมพ์ใหญ่สองคลองนะครับเพราะมันจะมีเปลือกเหมือนพระได้อยู่ในกรุอะไรประมาณนั้นนะครับ ดูเป็นพิมพ์ใหญ่สองคลองกันนะครับอาจจะฝากกรุ บางขุนพรหมก็เป็นไปได้นะครับนี่ฮะก็จะมีคราบคล้ายๆคราบกรุนิดนิดหน่อยๆนะครับผม เนื้อนี่เป็นเปลือกเลยฮะ เป็นชั้นๆเลย นี่ด้านหลังนะครับ FC หลังก็สวยดีนะครับนี่ หลังนี้ก็ยังกับพระวัดเกตเลยเห็นไหมนี่ ปีลานๆด้านข้างๆขอบนะฮะ เนื้อแน่นหนักมีน้ำหนักนะครับ FC พระไม่เบานะครับมีน้ำหนักทิ้งตัวดี หน่วงมือดีน้ำหนักหน่วงมือนะครับ นี่ เนื้อดีด้วยครับ FC เห็นไหมฮะ นี่จะมีคราบกุหน่อยๆไหมฮะผมดูน่าจะเป็นสองกลองฝากกุ บางพรมนะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นี่ เห็นไหมครับ ข้างหลังนี่โห ถ้าวัดเกตก็แท้จ๋าเลยครับนะฮะหลังแบบนี้นะครับ ถ้าเกตชโยนะแท้จ๋าเลยครับ นี่ฮะ ประมาณนี้ครับ FC องค์นี้ฟอร์มสวยแบบนี้นะครับ เปิดสัก เปิดสัก 9,500 แล้วกันครับ FC นะครับถูกแพงเดี๋ยวทักมาคุยกันนะครับผม พิมพ์ใหญ่2กลองเนาะนะครับ แคปหน้าจอและทักมาคุยนะครับเปิด 9,500 ครับฟอร์มสวย ฟอร์มแบบนี้ขายไม่ได้ก็น่าเก็บนะครับ FC นะครับ ลองดูนะครับ ขายไม่ได้ก็เก็บไว้นะครับ ตอนนี้ผมเก็บพระที่ FC ไม่ได้แบ่งไปในฟอร์มสวยๆหลายองค์ผมเก็บไว้เป็น100 องค์แล้วนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผม รับผิดชอบตัวเองได้นะครับ <laughs> บางครั้งพระฟอร์มสวยผ่านกาลเวลาไปหาไม่ได้นะครับ ก็จะเก็บไว้นะครับ นี่เพราะตัวจริงอยู่กับผมนี่ผมจะมองเราคือได้สัมผัสได้เห็นตัวจริงนะ FC เนี่ยผมเข้าใจนะครับหลายท่านไม่ได้เห็นตัวจริงเนาะ ก็จะดูที่ชอบไปแล้วกันนะครับผมแต่ผมนี่ส่วนตัวพระอยู่ในมือเราเราจะรู้นะครับ นี่ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับผมอันนี้ผมล้างไปนะ เชื่อไหมครับ FC พอล้างปุ๊บนะ สักพักเดียวนะครับ คราบฝ้าขึ้นนะฮะคราบแป้งเนี่ย ขึ้นขาวคลุมทั้งองค์เลยครับ FC เนี่ย ขึ้นมานะครับพอล้างก็หายพอแป๊บเดียวพอแห้งก็ขึ้นเหมือนเดิม แปลกดีนะครับตรงนี้นะครับ นี่อันนี้เล่าสู่กันฟังเนาะ นี่เนี่ยคราบขึ้นมาคลุมหมดเลย แป๊บเดียวเองครับ FC ล้างแป๊บเดียวนะ นี่นะขึ้นมาอีกแล้ว ครับพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ เนื้อในดีมาก FC นะครับแต่ภาพคราบแป้งก็ขึ้นมาคลุมนะครับ นี่เนื้อในหนึกนุ่มนะครับตรงนี้นะครับมีมวลสารเป็นก้อนเป็นก้อนนะครับ เห็นไหมครับมวลสารเนี่ยแทรกอยู่ตาม เห็นไหมฮะในหลุมเห็นไหมฮะนี่ข้างๆเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ พระสวยนะครับ แต่พระมันมีคราบแป้งขึ้นมาคลุมเนาะ ทำให้ไม่เห็นมวลสารชัดเท่าไหร่นะครับ แต่ตัวจริงนี่หนึกนุ่มมากครับ FC ชัดไหมฮะ ไฟเนาะ อ่ะชมด้านข้างครับ นี่ฮะเห็นความนุ่มไหมครับนี่ มีมวลสารนะครับ FC นี่ วันนี้จะพยายามถ้าพระผมนะพยายามเปิดไม่ให้เกินหมื่น <laughs> นะครับ ก็มีบ้างนะครับถูกแพงต่อคุยกันได้นะครับ อันนี้สมเด็จจะเปิดไม่ให้ข้ามหมื่นนะ FC ได้แบ่งกันได้นะครับหลายท่านเอ๊ะทำไมไม่เปิด ฟอร์มสวยๆทำไมเปิดแพงจังเนี่ยต่อไม่กล้าต่อก็มีนะครับผมเข้าใจนะครับ ชมด้านหลังนะครับนี่หลังสวยนะครับ ก็เดี๋ยวจะเปิดให้ซื้อกันได้เนาะ ขอให้ไวนิดหนึ่งนะครับ FC บางทีผ้าฟอร์มดีมันไปเร็วเนาะนะครับ ก็เดี๋ยวมานั่งเสียดายกันเนาะ วันนี้ลงหัวค่ำนะครับ นี่ด้านหลังนะครับหลังสวยเลยทีเดียวนะครับหลังออกแนวหลังกระดานนะครับหลังกาบหมากหรือเปล่านะครับ นี่เห็นไหมฮะ เนื้อในหนึกนุ่มนะครับ FC นะครับแต่ว่าคราบแป้งขึ้นคุมนะครับนี่ ฟอร์มสวยแบบนี้นะครับนี่ดูเส้นบังคับพิมพ์คมกริบเลยไหมถูกพิมพ์ด้วยนะพระ ตรงนี้นะครับพระถูกพิมพ์ เอาเบาๆครับ FC 9,500 ครับเนี่ยไม่ให้ถึงหมื่นนะนะ เอาไม่ถึงหมื่นนะครับ FC 9,500 ครับแคปหน้าจอและทักมาคุยครับผมพิมพ์สวยนะครับ มาวันนี้ได้พิมพ์ใหญ่มา3องค์นะครับผม นี่องค์นี้ก็สวยนะครับองค์นี้เนื้อจะแตกลายงาหน่อยผมว่าพระน่าจะถูกล้างรักมานะครับหลังสวยด้วยนะองค์นี้ก็พิมพ์ใหญ่ มาส่องให้ชมเลย มีเม็ดเม็ดสวยด้วยนะฮะเห็นไหมครับ นี่เด็ดเลยฮะพระผมว่าล้างรักมาแน่เลยนะครับ เนี่ยพระลงรักสมัยเก่าเนี่ยพอล้างแล้วจะเห็นเนื้อเขาแตกลายงาเป็นเล็กๆเล็กๆอย่างเงี้ยเห็นไหม เนี่ยแตกลายงาจะแตกไม่ใหญ่นะครับ เนี่ย แตกเป็นไข่นกประหลอดนะครับ นี่ฮะนี่มีเม็ดเห็นไหมเม็ดขาวขุ่นแทรกกันเนี่ยนะเห็นไหมครับในหลุมนะ แจ๋วเลยครับ คุณสมบัติ องค์ประกอบครบนะฮะครบสูตรนะครับ อยู่ที่ตาท่านจะมองนะครับ ว่าแท้ไหมชอบไหมนะครับ ดูให้ชอบนะครับ FC นี่ฮะเม็ดนะฮะ นี่ฮะแจ๋วเลยครับองค์นี้ นี่มวลสารดีมากเลยครับพระคมนะฮะ คมชัดดีนะครับเนื้อในแตกลายงายิบเลยฮะ นี่พระสวยนะครับ FC ชมด้านข้างนะครับ นี่ด้านข้างสวยนะครับหนึกนุ่มเลยครับเห็นไหมฮะวันนี้ฟอร์มสวยทุกองค์นะครับพระนะครับคัดสวยเลยนะครับ นี่บางทีก็อยากขยักไว้ EP อื่นบ้างเนาะพระฟอร์มสวยนะฮะแต่บางทีอดใจไม่ไหวก็ต้องไลฟ์ไปเลยนะครับ นี่ลงคลิปให้ FC ได้ชมกันไปเลยนะครับ ไม่อยากขยักไว้เนาะ อ่ะเดี๋ยวถ้าขายไม่ได้ค่อยขยักไว้นะครับ นี่ด้านหลังนะครับโอ้หลังสังขยาเลยนะครับลึกๆนี่ เห็นไหมครับ นี่ เห็นไหมฮะ หลังดูดีมีเสน่ห์เลยครับ FC นี่ นะครับ FC ด้านข้างชมยังด้านข้าง นี่ด้านข้างชมไปแล้วเนาะนะครับ อ่ะเปิด 8,500 ครับองค์นี้นะครับใครชอบแคปหน้าจอและทักมาคุยครับสวยนะ แต่สวยคนละแบบนะครับ พิมพ์คมดีจังเลย ไม่แพงครับ FC 8,500 ครับทักมาคุยนะครับ มาองค์สุดท้ายของพระสมเด็จใน EP นี้นะครับผมอันนี้ก็เพิ่งได้มานะครับพระลงชาตินะครับนี่ ชาติออกแดงแดงเลือดหมูนะครับเก่า เป็นทรงเจดีย์วัดระฆังนะครับผมส่องให้ชมเลยนะครับ นี่ก็เบบี้ซื้อเข้ามานะครับนี่เขาก็หวง เนี่ย นี่เก่านะครับ FC โอ้ดูเนื้อนะครับเนื้อจัดมากครับนะฮะ ใครชอบพระอย่างนี้นะครับมันคลาสสิกดีเนาะเนื้อดีด้วยครับ FC ตรงนี้นะครับเนื้อโซนวัดระฆังฮะ จัดมากครับเนื้อจัดนะครับนี่ฮะ ดูฮะ มีก่อนมีแก่นตามเวลาตามกาลเวลาครับผม หาสภาพใช้เนาะ นี่ ชมด้านข้างดูด้านข้างดูเนื้อนะครับ FC เห็นไหมฮะ โอ้โห นี่ นะฮะ โอ้ ดูเนื้อนะครับโอ้เนื้อจัดมากครับ FC ส่งมันมากครับนะฮะ ตัวจริงส่งมันมากครับ สมเด็จนี่ต้องส่องให้มันไว้ก่อนนะครับ นี่พิมพ์ได้เนื้อมันนี่ก็โหจบเลย พิมพ์ได้เนื้อดีก็จบงั้นนะ FC นะครับสมเด็จก็จบที่องค์ประกอบนั้นนะครับ จริงๆมันก็ไม่ได้ลึกล้ำอะไรมากมาย นะครับพิมพ์ได้พิมพ์ถูกอย่างเงี้ยนะผมว่านะ ผมก็ไม่ได้เก่งนะครับแต่ดูว่าพิมพ์มันใช่นะครับ แล้วก็เนื้อนะครับตำหนิอะไรผมไม่ได้สนใจนะครับเพราะว่าพระเนื้อผงนี่มันกร่อนมัน กดไม่ติดบ้างอะไรบ้างตามธรรมชาตินะครับมันไม่เหมือนพระปั๊มพระหล่อนะครับผม นะครับเนี่ยถ้าเราไปหลงกับตำหนิอะไรที่มันชี้กัน 20-30 จุดที่เป็นใยแมงมุมนะผมว่าตายชาตินี้ไม่ต้องเล่นพระนะ หาให้ครบตำหนิขนาดนั้นนะครับ <laughs> ไปเจอคนทำตำหนิมาครบก็เสร็จเลยนะครับนะฮะ นี่เขาก็รู้อยู่แล้วเนี่ยชี้ตำหนิให้ดูก็ไปทำเลยนะครับนี่ผมว่าธรรมชาติเอาธรรมชาติดีกว่านะครับ ธรรมชาติคืออะไรคือพิมพ์โอเคแล้ว ก็มาดูธรรมชาติเนื้อนะครับว่ามันเนื้อมันดีไหมมันมีอะไรบ้างนะครับส่องไปแล้วเนี่ยนะครับ แล้วก็ดูธรรมชาติ นะการแปรเปลี่ยนของ มวลสารอะไรต่างๆนะครับคาดเดาเอานะครับ แต่คนสมัยก่อนเขาทำพระก็ไม่ได้ลึกล้ำไม่ได้คิดอะไรไว้ ขนาดที่เซียนสมัยนี้คิดหรอกครับนะเรามาบัญญัติกันเองนะครับ เรามาบัญญัติกันเองนะมนุษย์บัญญัติกันเอง ต้องมีตรงนั้นตรงนี้ผมเห็นบางองค์ก็ไม่มีหรอกครับแต่ก็แท้ได้นะครับ มันเป็นซะอย่างนั้นนะครับ FC นะครับอ่ะว่ากันไปเนาะ อ่ะ ว่ากันตามที่เราว่านะครับ ตรงนี้ทรงเจดีย์นะครับ น่ารักดี ตรงนี้ผมเปิดสัก 6,500 นะครับ FC ซื้อได้เท่าไหร่ทักมาคุยนะครับคลาสสิกแบบนี้นะครับ 6,500 นะครับพระลงชาติ นะครับทรงเจดีย์วัดระฆังทักมานะครับผม 6,500 นะว่ากันตามภาษาเรานะครับเราไม่ก้าวก่ายใครนะครับ ใครเล่นแบบไหนก็ว่ากันไปนะครับแล้วแต่ความนิยมชมชอบนะครับเอาที่สบายใจมาถึงชุดเบญจภาคีครับองค์นี้นะครับเป็นนางพญาพิมพ์อะไรเข่าโค้งหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่เนื้อโคตรมันนะครับ FC เดี๋ยวส่องให้ชมครับ นี่ผมกำลังหัดเล่นนะครับ ดีไม่ดีไม่รู้นะครับแต่เอาเก่าไว้ก่อน นี่ FC ท่านใดชอบอย่าช้านะครับ พระล่ำลึกดีจังนะครับ เข่าโค้งหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนี่ โอ้เนื้อนี่นะจัดมากเนื้อนี่กินเหงื่อแล้วเห็นไหม มีแร่มีเม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับนี่ด้านข้างมันมากครับ FC ดูเนื้อนะครับนี่ ดูดินนะครับนี่มีกรวดเห็นไหม เนี่ยโอ้รอยตัดเนี่ย นี่พระต้องหนาหนารอยตัดแบบนี้นะตัดแบบตอกตัดนะเห็นไหม นะครับเหมือนในหนังสือนะผมก็จินตนาการไปนะครับ นี่เห็นไหมด้านหลังยุบเข้าไปฮะเป็นขอบกระด้งเลยฮะขอบ นี่ขอบเด้งขึ้นมาเลยนะครับ ดูความเก่านะครับ FC นะครับผมเล่นเก่าไว้ก่อนนะพิมพ์ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่เก่านะครับเห็นไหม นี่เห็นไหมย่นเลยนะครับ นี่เก่ายังกับไม่ใช่ดินแล้วนะครับ FC เห็นไหมแปรเปลี่ยนเป็นคล้ายๆเนื้อผงไปแล้วนะครับ เม็ดกรวดทรายไหมครับนี่มีนะครับ นี่รอยนิ้วมือเห็นลางๆนะครับ นี่ฮะโอ้เนื้อโคตรมันเลยครับ FC เห็นไหมครับรอยตัดเนี่ย นี่ตัดหยาบๆเฉียงๆนะครับอ่ะ ได้ใจได้ใจนะครับตรงนี้นะครับดูเนื้อนะครับโอ้ดินจะไม่ใช่ดินแล้วนะฮะ นี่ฮะ ความเก่านะครับ มาองค์นี้นะครับ เอาเท่าไหร่ดี เอาไวๆนะครับ เอา 9,500 ครับ FC นะครับผมดูไม่ขาด นะครับ จริงๆอยากจะเปิดสัก 15,000 นะครับไม่เป็นไรลั่นวาจาไปแล้วนะครับ ผมก็คิดว่าจะเปิด 15,000 แต่ไปพูดได้ไงว่า 9,500 เนี่ย <laughs> เอาไม่เป็นไร นะครับ พูดผิดไปแล้วนะฮะ เอา 9,500 นะครับ FC จริงๆตั้งใจจะเปิด 15,000 นะตรงนี้นะครับ เอาอยู่ที่ใครโชคดีได้ไปนะครับลั่นวาจาไปแล้วเนาะ นะครับไม่คืนคำนะครับเดี๋ยวจะว่ากัน จริงๆผมว่าจะเปิด 15,000 ตรงนี้นะครับตั้งใจไว้เลย แหมไปหลุดได้ไงเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ FC นะครับเดี๋ยวว่ากันได้นะอ่ะ นี่ได้มาบ้านเดียวกันครับซุ้มกองนี้ด้วยนะฮะ องค์นี้ขอเปิดสัก 15,000 นะครับ FC ของเมื่อกี้หลุดคำพูดไปแล้วนะไม่เป็นไรครับ นางพญาเมื่อกี้เนาะ จริงตั้งใจจะเปิด 15,000 นะครับ ไม่แห่หลุดปากไปได้ไงเนี่ย นี่ครับ FC ซุ้มกอกำแพงเพชรนะครับ เห็นมีว่านอะไรนะเรียกว่านดอกมะขามอยู่ลำไรนะครับนี่ บางองค์ผมก็เห็นไม่มีว่านแต่ลึกนะครับ นี่มีนะครับเห็นไหม นี่ โอ้โหปึกเลยครับ FC นี่พระลึกนะเวลาส่องอย่างนี้ปุ๊บนะฮะเห็นไหมฮะเป็นเงาลึกเข้าไปเลยนะครับ นี่ช้ำๆแต่โหดูเนื้อนะครับ FC นี่เกแท้ผมไม่รู้นะครับดูเอานะดูเอานะ พระเบญจภาคีนี่แพงครับ FC พระหลักล้านนะครับดูเอานะครับผมเปิด 15,000นะครับตรงนี้ ผมว่าพระมันคลาสสิกมันเก่านะครับดูดินนะครับ FC เห็นไหมฮะ ดินนี่โหแกร่งมากนะครับ ดินเผาเนาะนี่ดูดิ นะ FC พิมพ์ผมไม่รู้นะครับนี่เห็นเปลือกตาด้วยนะเห็นไหมลำไร นะครับผมก็มั่วมาแต่ว่าแบบนี้ก็เดินสนามไม่มีไม่ค่อยเจอนะครับ FC ผมเจอเปิดกันหลักแสนเลยนะฮะแบบนี้นะครับวันนั้นเจอมาโห800,000นะครับประมาณนี้เลยครับ FC ทำท่าจะหยิบ ทำท่าจะส่องนี่มือสั่นไม่ กล้าหยิบกลัวของเขาร่วงหล่นนะครับ800,000นะครับ FC แบบนี้เลยครับเนื้อแบบนี้เลยเขาบอกแท้ดูง่ายนะ ผมก็ไม่กล้าซื้อแล้วครับ800,000เนาะเอาตังค์ไว้ทำอย่างอื่นดีกว่านะครับ คุยกันตามตรงดูดินนะครับ FC เก่าจนอะไรอ่ะมันไม่ใช่ดินใหม่นะครับ FC อย่างนี้นะครับ ผมไม่รู้นะครับแต่มีอายุแน่นอน นี่ฮะ ซุ้มกอกำแพงเพชรมีกูมึงไม่จนนะครับใช่ไหม นะครับ ไม่จนเพราะขายได้เพราะได้ท่านช่วยนี่แหละเนาะได้คุณพระช่วยนะครับ นะครับ ซุ้มกอกำแพงเพชรนะครับ นี่พิมพ์ใหญ่เนาะ เห็นไหมฮะ นี่เห็นไหมฮะ มีแร่ว่านดอกมะขามเห็นไหมมีนะครับ มีลำไรนะครับ FC อยู่ด้านหลังนะครับ FC มันมากครับนะครับผมบอกได้เลยนี่เห็นไหม เอาว่ามันนะครับเก่า เปิด 15,000ครับ FC นะครับทักมาคุยกันนะครับผมซุ้มกอนะครับแคปหน้าจอนะครับ น่ารักนะครับ 15,000ครับ เนี่ยหลุดนางพญาไป 9,500 แล้ว ดูซิมีใครซื้อไหมนะครับ <laughs> อ่ะไม่เป็นไรนะครับนี่ ปิดตาเนื้อผงคุกลัก จุ่มลักอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ อันนี้เขาเรียกอะไรอะไม้คำเกวียนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับไม่รู้ว่าหลวงพ่ออะไรผมจำไม่ได้นะครับ นี่มีเม็ดลักอะไรด้วยนะมันมากครับ FC ดูลักนะครับนี่ลักนะครับออกส้มๆออก อะไรอะเหมือนลักสมัยก่อนนะครับ ลักยางไม้อะไรประมาณนั้นเนาะนะครับดูดิ โอ้เนื้อโคตรมันนะครับ FC นี่เห็นไหมฮะ นี่ใครดูแท้จัดไปนะครับผมไม่ประกันนะครับพระทุกองค์ไม่ประกันนะครับ แท้ก็ไม่ประกันนะครับ นี่เก๊ก็ไม่ประกันนะครับ แท้ท่านก็โชคดีไปนะครับไม่ต้องเอามาให้ไม่ต้องอะไรมาให้ผมนะครับแท้นะ ขอให้มาเช่ากันอีกก็พอนะครับเก๊ก็อย่าเคืองกันนะเพราะขายไม่แพงนะครับผม คุยตรงๆนะครับบ้านๆเลยนะครับไม่มีเหลี่ยมนะครับ นี่เก๊ก็อย่าเคืองกันเนาะนะครับ นี่ ปิดตาองค์นี้นะครับ นี่ดูเนื้อนะครับ FC จัดมากครับ โอ้ตัวจริงส่องมันมากครับ FC นี่ใครดูเป็นเอาไปนะครับ ปิดตาปิดหูปิดตาเนี่ยนะครับเอาเท่าไหร่ดี เอาเท่าไหร่ดี สวยแบบนี้นะครับ 8,500 แล้วกัน FC ขายตกควายกันไปเลยเนาะนะครับนี่แคปหน้าจอแล้วทักมาคุยนะครับ ขายตกควายกันไปเลยนะครับ ปิดตาเนื้อผงคุกลักจุ่มลักนะครับ 8,500 ครับ FC นะครับถูกแพงทักมาคุยนะครับผมนะมาถึงองค์สุดท้ายนะครับ ของ EP นี้ค่ำคืนนี้นะครับผมเป็นเนื้อดินนะครับดินเก่ามากนะครับเป็นอะไร ขุนแผนเนาะขุนแผนบ้านกลางหรือเปล่านะครับ ส่องให้ชมนะครับ FC นี่ฮะพระสวยนะครับนี่ถ้าโดนมือนี่มันเลยนะครับนี่ แท้เกไม่ทราบนะครับ FC ดูเอานะแต่ผมว่าเก่านะครับ นี่ไม่เก่าไม่ขายนะครับเก่าจริง เห็นไหมฮะซุ้มนะครับ ซุ้มเด้งๆเลยพิมพ์อะไรก็ไม่รู้นะครับ นี่ได้มาบ้านเดียวกันกับซุ้มกอกับ อะไรอะกับนางนะครับนางพญา นี่บ้านเดียวกันนะครับ นี่พระคนรวยนะครับอันนี้เขาเบื่อเบื่อเขาก็ ให้น้องๆเอามาขายกินเป็นค่าขนมผมก็แบ่งอีกทีนะครับเขาก็ส่องเบื่อๆนะครับบางทีเขาก็ซื้อเซียนซื้ออะไรมาบ้างนะครับผมก็ไม่รู้นะเขาก็หลงลืมนะเขาก็ คือนักเล่นนักสะสมบางทีซื้อมาองค์เป็นแสนหลายแสนก็มีนะครับแล้วเขาก็ลืมๆ นะ <laughs> ครับเนี่ยในนี้มีแน่นอนครับ นะครับผมก็แบ่งน้องๆเขาเข้าไป หิ้วออกมานะครับผมก็แบ่งมาอีกทีนะครับ คือเขาคนขี้เบื่อนะครับ เขาเบื่อเบื่อแล้วเขาก็จำราคาไม่ได้เขาก็ นะครับ เนี่ย ไอเนี่ยของดีเลยครับ บางทีเขาเช่ามาองค์เป็นแสนเป็นหลายหลายหมื่นก็มีนะครับ แต่เจ้าของก็จำไม่ได้นะอายุเยอะนะครับพระเขาเยอะ นะครับ คือคนรวยฮะเขาไม่ค่อยคิดเยอะนะครับเขาคิดว่าเขาได้ส่องได้อะไรเขาเป็นกำไรชีวิตเขาแล้ว นะครับเขาก็หาซื้อใหม่เล่นใหม่นะครับนี่ นะครับดูเอานะครับ FC ของดีต้องดูเอานะ ของจะดีไม่ดีต้องดูให้ได้นะครับดูให้เป็นดูให้ชัดดูให้ชอบนะครับผม นี่ถ้าเราชอบมันก็เป็นของดีนะครับ ดินนะครับดินนะครับ นี่ ดินแน่นอนครับ FC นะครับไม่ใช่หินนะครับ ดินดินนะครับ FC เห็นไหมฮะเก่านะครับ อ่ะขุนแผนนะครับเนื้อดิน เอาว่าเท่าไหร่ดีตรงนี้นะครับ เอา 4,500 แล้วกันครับ FC ซื้อได้เลยทักมานะไม่แพงนะผมว่า 4,500 เนี่ยนะครับ อ่ะนะครับทักมา แคปหน้าจอทักมาครับ FC นะครับราคาผมใส่ไว้ให้แล้วเนาะนะครับไม่ต้องถามกันแล้วว่าเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจำไม่ได้เดี๋ยวผม ขายแพงกว่าเดิมอีกจะมางอนกันไม่ได้นะ <laughs> นะครับนะท่านรู้แล้วนะท่านรู้แล้วนะผมอาจจะจำไม่ได้ ผมอาจจะลืมไปบ้างเดี๋ยวผมเปิดผิดราคา ตายเลยนะครับ ก็ฟังนะครับดูแล้วก็ฟังนะครับผมว่าผมเปิดไว้เท่าไหร่องค์ไหนยังไงนะฮะแล้วก็ทักมาใส่ราคามาเลยนะครับส่งรูปมาปั้งเท่านี้ได้ไหมโยนราคามาเลยผมชอบจังนะครับ ผมก็แค่กดคำว่าโอเคนะครับ FC ก็จบเลยนะครับ ไม่ต้องมาเหลี่ยมอะไรกันมากมายนะครับเพราะผมบอกราคาไปแล้วนะครับ FC นะครับเข้าใจกันเนาะนะครับผม อ่ะชอบตรงไหนยังไงทักมานะครับอ่ะสำหรับ EP นี้ค่ำคืนนี้ละจากลากันไปเพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกัน EP หน้านะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับแล้วก็อุดหนุนกันเรื่อยๆเนาะนะครับฝากติดตามกันเรื่อยๆนะครับผม ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับเฮงๆรวยๆอย่าเจ็บอย่าจนเนาะนะครับไว้เจอกัน EP หน้าครับขอบพระคุณทุกท่านครับผมสวัสดีครับ